สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้กับช่างติ๊กนะครับ วันนี้นะครับมาสอนเรื่องตั้งใบมีดจักรโพ้งนะครับสำหรับหลายท่านนะครับ ที่ยังตั้งใบมีดจักรโพ้งไม่ถูกนะครับ เอ่อก็พยายามสอนนะครับ เพื่อย้ำความจำนะครับ จะได้ไม่ผิดพลาดเวลาเราใส่ใบมีดกันนะครับ ส่วนใหญ่ นานๆเปลี่ยนทีอาจจะลืมนะครับ ก็เข้ามาดูวิดีโอทีหนึ่งก็จะช่วยได้นะครับ ในการตั้งหรือการทำ พูดง่ายๆในการเปลี่ยนใบมีดนะครับ ว่า เปลี่ยนแล้วง่ายยากยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ แล้วก็ เราเป็นวิดีโอบันทึกไว้ครับ จะได้เตือนความจำของเรานะครับ เราก็ความจำไม่ค่อยดีแล้วครับ <laughs> โอเคครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวจักรโพ้งนะครับ ไม่ว่าทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ตั้งใบมีดนะครับ ไม่แตกต่างกันเลยนะครับ เพียงแต่ว่าการยึดน็อตนะครับ อาจจะมีผิดกันแค่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ตรงเดียวนะครับ ว่ามันอาจจะเป็นสีขาวสีดำนะครับ บางท่านบางท่านอาจจะไม่ทราบนะครับ ตัวนี้ก็คือตัวตัวล็อกใบมีดล่าง นะครับ ในการเลื่อนซ้ายขวานะครับ เราเปิดฝามานะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ยกลิ้นผีนะครับ นี่ครับใบมีดบนคือตัวนี้นะครับใบมีดล่างนะครับ คือด้านล่างนี้นะครับ การตั้งใบมีดนะครับ เราก็ต้อง ขันตัวนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนใบมีดนะครับ บางครั้งเราก็ไม่ค่อยได้ทำเราก็จะจำจะลืมนะครับ จะลืม นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเลื่อน มีดนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นตัวเลื่อนใบมีดนะครับใบมีดล่างนะครับ เลื่อนใบมีดล่าง ก็คือด้านนี้ตัวล็อกนะครับ ตัวล็อกตัวนี้ ถ้าเราล็อกแน่นนะครับ เราก็จะเลื่อนไม่ได้นะครับ ถ้าเราอยากการให้ลิ้นให้เขาเรียกว่าตะเข็บใหญ่ เราก็เลื่อนใบมีดบนนะครับ เลื่อนใบมีดบนคือตัวนี้นะครับ ตัวเลื่อนใบมีดบน เลื่อนใบมีดบนนะครับ ตัวนี้แล้วก็ ขยับไปนะครับ เอาใหม่นะครับ พอเราขยับไปนะครับ ช่องไฟนะครับ ระหว่างใบมีดล่าง กับใบมีดบนนี้ครับ ที่ว่าขบกันนะครับ ที่ว่าตัด ตัวที่ตัดนะครับ ขาดห่างออกจากกัน นะครับห่างออกจากกันเห็นไหมครับ มันจะไม่ไม่สามารถตัดได้นะครับ เราต้องการเล็กใหญ่อยู่ที่เราได้เลยครับ เราก็มองจากที่ลิ้นจานนะครับ หรือว่าที่เราต้องการของงานเรานะครับ ผมต้องการใหญ่ประมาณนี้นะครับ ผมก็จะเคาะนะครับ แล้วผมก็จะล็อก นะครับ ล็อก อ่า ล็อกให้แน่นนะครับเสร็จแล้วเราก็คลายตัวด้านนี้นะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ นะครับคลายตรงนี้นะครับ ให้ใบมีดล่างตามเห็นไหมครับพอดีดปุ๊บเราขันปุ๊บเขาจะตามเห็นไหมครับตัวนี้ อ่าแล้วก็ล็อก นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็หาเศษผ้าไอเศษเออได้นะครับทดสอบในการตัดความคมของ ใบมีดนะครับ เห็นไหมครับตัดนะครับ โดยไม่ต้องออกแรงอะไรเลยนะครับตัวนี้คือตั้งขนาดความกว้างของใบมีดบางท่านนะครับก็ต้องการให้เล็กนะครับไปเย็บริมนะครับก็ ริมนะครับเหมือนริมโค้งเล็กเราก็ใบมีดล่างเข้าให้สุดนะครับเข้าให้สุดให้เล็กก็คือด้านใน นะครับ แล้วก็ขันน็อตตรงนี้ให้แน่นนะครับเพราะมันจะชนจาน เสร็จแล้วเราก็ตั้งใบมีดใหญ่ข้างบนนะครับใบมีดใหญ่ใบมีดบนครับตาม ตามในนี้จะใช้ไม่ได้นะครับเพราะว่ามันไม่มีแรงดัน ของใบมีดล่างเข้ามามันทำให้ไม่ไม่ตัด เราก็ต้องปล่อยนะครับปล่อยใบมีดล่าง นะครับเนี่ยผมจะลองให้ดูครับว่ามันไม่คมยังไงเพราะเราขยับใบมีดบนเนี่ยไปชนใบมีดล่างเนี่ยมัน ไม่มีแรงดันนะครับไม่มีแรงดัน นะครับ มันก็จะไม่ตัดเห็นไหมครับ เราต้องต้องปล่อยใบมีดล่างให้ชนใบมีดบนนะครับ เห็นไหมครับ ปล่อยใบมีดล่างให้ชนใบมีดบนนะครับแล้วก็ล็อกนะครับ อ่า แล้วก็ตัดเห็นไหมครับก็จะตัด ตัวนี้ช่องไฟนะครับระหว่างเข็มนะครับมาใบมีดก็จะเล็กเวลาเราเล็บเย็บริมนะครับก็จะให้ตะเข็บเล็กได้นะครับ เราก็จะมองจากช่องไฟเข็มเข็มในนะครับหรือเข็มนอกนะครับความกว้างของ นี่คือคมใบมีดนะครับที่เราต้องการ นะครับส่วนวิธีเปลี่ยนนะครับก็คือนะครับ ใบมีดบนนะครับ สมมติผมเอาไว้ที่เดิมก่อนนะครับเพราะว่าจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะครับ ของเดิมเขาก็อยู่ประมาณสักสี่ถึงห้ามิลนะครับ อ่าเสร็จแล้วนะครับเขาก็ เปลี่ยนเป็นมีดล่างนะครับเอาเป็นมีดล่างง่ายๆนะครับโดยการขันน็อตตัวนี้นะครับด้านข้างเบอร์เจ็ดนะครับถ้าขันไม่ออกก็ใช้เบอร์เจ็ดนะครับ อ่า นี่นะครับ เอ่อวิดีโอนี้จะยาวหน่อยนะครับเพราะว่าต้องการละเอียดนิดนึงนะครับ อ่า ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวประกบมีดดันมีดนะครับ ตัวนี้จะเป็นร่องเห็นไหมครับตัวนี้เขาเป็นร่องใบมีดนะครับด้านนี้นะครับเป็นร่องใบมีด นะครับ เมื่อเป็นร่องใบมีดนะครับเราก็ใส่เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับใส่เข้าไปนะครับแล้วก็ดันขึ้นไป ใส่ให้เสมอจานนะครับคมใบมีดตัวนี้นะครับ ให้เสมอจานนะครับเสมอจาน อ่าอย่าให้เลยจานไปนะครับให้เสมอจานแล้วก็ล็อกให้แน่นนะครับ เห็นไหมครับ อ่าล็อกให้แน่น ล็อกแน่นเสร็จแล้วนะครับเราก็คลาย น็อตตัวด้านหน้านะครับตัวดันใบมีดนะครับตัวนี้ อ่า ตัวนี้นะครับ ให้วิ่งเข้าไปหาใบมีดบนนะครับ เห็นไหมครับเขาจะวิ่งเข้ามาหาใบมีดบนอย่างนี้ นะครับ เมื่อใบมีดบนแล้วนะครับ ก็ ทดสอบในการ คมนะครับ เห็นไหมครับ ใช้ได้ครับ ตัวนี้ อย่าลืมนะครับการใส่นะครับตัวนี้นะครับเราต้อง ให้เสมอจานนะครับ ให้เสมอจานนะครับตัวนี้สิ่งสำคัญ ถ้าต่ำลงไปมันอาจจะทำให้ไม่ตัดได้นะครับ ก็มีแค่สองตัวนี้นะครับตัวนี้ตัวล็อกใบมีดนะครับตัวนี้ตัวล็อกตัวดันนะครับตัวดันใบมีดล่าง ส่วนใบมีดบนนะครับเราก็ ขันน็อตตัวนี้นะครับ ขันน็อตตัวนี้นะครับ อันนี้จะคือตัวนี้จะสูงกว่าเห็นไหมครับ เราก็สังเกตง่ายๆว่าใบมีดล่างสูงกว่า เราก็ถอดออกไปนะครับ เสมอแล้วนะครับ เวลาเราเปลี่ยนใบมีดบนนะครับวิธีเปลี่ยนใบมีดบนไม่ยากครับ ก็คือเราดันตัวใบมีดล่างออกนะครับ ให้ให้ห่างออก อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ ให้ห่างออกอย่างนี้นะครับแล้วก็ ตัวใบมีดบนก็จะอิสระจากใบมีดล่างแล้วก็ขันตัวนี้นะครับ เป็นเบอร์เจ็ดนะครับถ้าท่านแรงไม่พอก็ใช้เบอร์เจ็ดเอานะครับ นะครับตัวนี้ก็เป็นร่องสไลด์เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ครับเสร็จแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นร่องสไลด์เช่นเดียวกันนะครับ เห็นไหมครับร่องสไลด์ อย่างนี้นะครับ ในการใส่นะครับ ร่องสไลด์ อ่าเดี๋ยวมันชัดชัดหน่อยหนึ่งนะครับ เห็นไหมครับเป็นร่องสไลด์อย่างนี้นะครับ เราใส่เข้าไปนะครับปกติ ครับ วันที่เราออกถอดออกมานะครับ อย่าไปฝืนนะครับ ถ้ามันติดอะไรเราก็ดูนะครับ สาเหตุที่ติดอะไร เราจะได้ไม่เสียหายของเราจะได้ไม่เสียหายนะครับ ขันน็อตคืนนะครับ ตอนนี้นะครับ ระหว่างใบมีดช่องไฟตรงนี้ห่างกันอยู่นะครับ เพราะว่าเราเราไม่ได้ตั้งใบมีดขยับออกมาเข้ามานะครับ ขยับ ไม่ให้ชนใบมีดบนนะครับ เราต้องหมุนเข็มลงสุดนะครับ เราหมุนเข็มลงสุดอย่างนี้นะครับ ตัวใบมีดก็จะลงสุดเหมือนกัน <coughs> โทษครับ พอใบมีดลงสุดนะครับ ตัวปลายของใบมีดบนตัวนี้ต้องให้ ต่ำกว่าใบมีดล่างหนึ่งนิดนึงนะครับ นิดนึงนะครับ ประมาณหนึ่งมิลนะครับ หรือว่าเราเห็นว่ามันจมลงไปนิดนึง เราก็ถือว่าใช้ได้เช่นเช่นเดียวกันครับ เราก็ล็อกให้แน่นนะครับ อ่า แล้วเราเราก็คลายคลายตัว นี้นะครับ คลายตัวนี้นะครับ ให้ใบมีด ให้ใบมีดล่างวิ่งหาใบมีดบนนะครับ เห็นไหมครับ จะวิ่งหา เห็นไหมครับ จะวิ่งหาอย่างนี้เห็นไหมครับ จะวิ่งหา พอวิ่งหานะครับ เราก็ขันให้แน่นนะครับ แล้วก็มาทดสอบอีกรอบหนึ่งนะครับ คมไม่คม เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับ คมนะครับ เท่านี้นะครับ เปลี่ยนไม่ยากครับ ถ้าเราเราเปลี่ยนแล้วบ่อยๆนะครับ จะง่ายนะครับ ใบมีดบนนะครับ รับไม่ได้นะครับ แต่ใบมีดล่างรับได้นะครับ ถอดไปรับได้นะครับ ถอดไปรับรับได้เลยนะครับ อ่าเท่านี้ก็สำเร็จนะครับ สำหรับจักรที่รูปทรงคล้ายๆงี้นะครับ ที่ท่านที่ท่านส่วนใหญ่เจอลักษณะจักรคล้ายๆอย่างนี้รูปทรงแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะรูปทรงแบบนี้ ก็เปลี่ยนลักษณะนี้ ส่วนใบมีดล่างนะครับ ก็จะมีเฉียงน้อยกับเฉียงมากนะครับ เฉียงมากคือจะองศาก็จะเฉียงเยอะๆนะครับ ก็เป็นของพวกจูกิเป็นพวกม้าบินไปนะครับ ถ้าเป็นพวกเฉียงน้อยก็จะเป็นพวก แจ็คซิลูบ้าต่างๆ หรือว่ารุ่นนี้นะครับเฉียงน้อยนะครับ บอกรุ่นให้ตรงก็ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องใบมีดเท่าไหร่ครับนะครับ ส่วนใหญ่จะใส่กันได้หมด อ่าครับ อย่าลืมนะครับ ถ้ามีประโยชน์นะช่วยแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณขอบคุณครับในการรับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ